เล่นเขาเลยเขาเลยเถอะ
เรา พาชิโนไปหายายเจียงเหรอ
ไม่
พาชิโนไปหาใคร
พาชิโน่ไป ลงไปวัด
ไปวัดเหรอ
ครับครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พอกับทองจันทร์ ชาแนลตอนเย็นๆเนาะครับ
อุ้ยก็มีแมวด้วย
พาร้านเลาะเล่นน้ำทางเนาะครับเนาะ
แมวไปไหนมา แมวตาเลเล รอเลรอ เลเลรอเลเล รอเลเลเล รอเลรอ
พาหลานเลาะเล่น หืม เป็นอยู่ มื้ออื่นเดี๋ยวจังเอาไป เออวันนี้มันค่ำแล้วเราบ่เห็นหุงเลย <laughs> เออ ครับ พาเพื่อนๆชมวิวเขายามแลงเนาะ อุ้ยเขาเจ้างามเนาะเฮ้ย เออ ขนาดโน่นๆได้นี่ โพดแห้ง โพดครับ ผ่านอยู่ เฮ็ดหน้าเป็นเนาะเพิ่นนี่เนาะ
นี่คือข้าว
ข้าวครับ ข้าวครับ
ข้าวโพด
ข้าวกินนี่แหละครับผม
ข้าว
พาเลาะเบิ่งวิวข้างทางยามค่ำเนาะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคน พาเบิ่งวิวป่าเขาข้างทางเนาะครับเนาะผมบ่ได้มานี่อาทิตย์หนึ่ง เขางามขนาดเพื่อนๆขนาดหน้านนๆ อุ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้เห็นหน้าเป็นเพิ่นนี่ บ่มีหญ้าเลย ตัดออกก็ใส่ปุ๋ยฝนมาพอดีเพื่อนๆโอ้สุดยอดเลย งามงามงาม งามครับงามเขางามแห้งเนาะ โอ้ครับผม ไปเบิ่งเนาะ อู้ หาไร่หกไร่นี่ห่วย กินบ่เบิดครับเพื่อนๆงามแห้ง มันก็หมองงามหมองวอเนาะเพื่อนๆ หมองนี่ก็บ่งามครับ ให้เบิ่งวิวเขาไปสาๆเนาะ หมองงามก็งามหมองบ่งามก็บ่งามคือกันล่ะครับ ทองจันทร์บ่ได้ลงไปหน้านะครับด้วยทางมันโลมไปบ่ได้ เลยมาถ่ายคลิปข้างทางลงไปวัดเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งวิวเขาข้างทางลงไปวัด
ชิโน่อยาก ได้ดอกไม้
เดี๋ยวขากลับก่อนลูก ให้ตาถ่ายคลิปเสร็จก่อน
อ้าว ชิโน่ทำดอกไม้เสียหาย
เออ
ชิโน่อยากเก็บดอกไม้อันใหม่
มาเบิ่งเขางามๆเนาะเพื่อนๆเนาะ โกโก้ สวยๆเลย ทีโน่มองอะไร
ฮะ
ทีโน่มองอะไร
ไม่มองอะไร
เหรอ เสียงกบมันร้องแล้วลูกเนาะ อัพแอปอัพแอปอัพแอปเขียดจนา ฟังเสียงเขียดจนาห้องเด้อเพื่อนๆ
มันคือกบ
เขียดจนาหน่อยบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
นี่แบบนี้นี่
เออ
มันกระโดด
เออ
เสียงกบมันอยู่ทางนี้
เออ
และ ทางโน้น ทางนี้ด้วย
เออเออ
หนึ่งสอง
ทองจันทร์ก็สิให้เบิ่ง ท้องฟ้าเนาะครับว่าอู้งามแฮงท้องฟ้าครับเพื่อนๆ
ท้องฟ้ามันตัว
งามแฮงเบิ่งติพุ่น
ใหญ่ไว
ตะเว็นสิตกดินเนาะครับเนาะมีก้อนเมฆมาบัง เพราะว่าฝนตกกำลังเช้าเนาะครับ ก้อนเมฆมาบัง ตะเว็น งามครับวิว
พาชิโน่เอาดอกไม้ไหนไว้
นะ เดี๋ยวขากลับก่อนลูกเดี๋ยวตาจะเอาให้ ครับโอ้ยวิวงามแฮงเพื่อนๆสวย
ขากลับเถอะ
สวยจริงๆเลยเนาะ
ขากลับ
วิวท้องฟ้าก็สวยนะครับ
ขากลับ ขากลับ
ครับครับเดี๋ยวจะพากลับแล้ว
จะทำอะไร
ถ่ายคลิปให้มัน จบก่อนครับผม
เก็บดอกไม้ให้มันจบแล้ว ก็ไป มีหญ้าตัวนี้เยอะ พาไปเก็บดอกไม้
ให้เบิ่งวิวทุ่งนาก่อน เดี๋ยวตาจะพาไปเก็บลูก ครับผม ทุ่งหญ้าครับนี่ ทุ่งหญ้า หญ้าเลี้ยงงัวเพิ่นครับเพิ่นหว่านไว้ให้งัว เนาะเพื่อนๆเนาะ หญ้าเพิ่นเลี้ยงงัว ให้เบิ่งวิวที่สูงๆแหน่จักหน่อยขอบฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เวลาตะเว็นสิตกดินเนาะ ไปเบิ่งกว้างๆครับผม
โอ้ย
ให้ดูวิวกว้างๆ ทุ่งนายามค่ำเนาะครับเนาะ งามครับ วิวสวย
รถ
ท้องฟ้าก็งามครับในหลังฝนตก ท้องฟ้าสวยทุ่งนาเขียวเนาะครับเนาะ
ตาตรงตามทาครับ
ครับผม
ดูก็ได้
เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าก่อนสิลูก
ไม่
วิวท้องฟ้าสวยจริงๆ นี่ต้นไม้ต้นนี้เหมือน อะไร เหมือนนกเลย เหมือนปากนก ต้นไม้ตัวนี้ครับ มันเหมือนปากนกเลยนี่ เหมือนอะไรสักอย่าง ที่เป็นสัตว์เนาะครับเนาะ แนมมันคักๆเด้อ เทิงๆเป็นหัวครับ แต่ลงมาเป็นปากกับตา
ว้ายว้ายอะไรนี่อะไร ทั้งบน
นะครับ ดูให้แน่ครับ ดูให้แน่ ว่าเป็นอะไรกันแน่ครับนี่
นั่นอะไร มันเป็นอะไรนี่ นี่ที่เป็นสัตว์นี่
นกครับ
ไม่ค้างคาว
นกบินกลับรังเขา เพราะว่ามันค่ำแล้ว เนาะเพื่อนๆเนาะ
นกบินกลับรังเขา
ครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วไงครับ
เอ้าทำไมตาจงจันกับชิโร่อยู่คนเดียว
มันจะอยู่คนเดียวอยู่สองคน กับอยู่สองคนกับชิโน่ไง <laughs>
อ้าวทำไม ไม่เก็บดอกไม้ให้ชิโน่ด้วย
เดี๋ยวให้เบิ่งวิวนี่ก่อนนี่ ท้องฟ้างามๆนี่
ไม่
ดูท้องฟ้าสวยๆก่อนนี่
เก็บดอกไม้ให้ก่อนด้วย
นี่ครับนะท้องฟ้างามๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ท้องฟ้าสวยๆวิวข้าวสวยๆครับผม นะ ว่ามันเงียงครับเอาไหม กลับเพื่อนๆกลับ นั่งดีๆชิโน่นั่งดีๆเร็วๆ
ล้างขากับ ท่ากับ
กลับบ้านดีกว่า นะเพื่อนๆเนาะ
เก็บดอกไม้เยอะๆให้ชิโน่1 2 ตัว1 2 3 4ก็พอ
ไปกลับบ้าน
1 2 3 4 นี่
อ่ะมันคือเป็นแนวนี้วะ
หนึ่งสองสามสี่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ นี่
เบิ่งวิวทุ่งนาเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้ดูวิวทุ่งนาดีกว่า
อ้าวเก็บดอกไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวสิให้เก็บดอกไม้นะ
ทำไมไม่เก็บดอกไม้ให้ด้วยล่ะ
เพิ่นเบิ่งเขาก่อนเนี่ยมันงามงาม ทุ่งนาข้าวมันสวยนะลูก
อ้าว
ให้เพื่อนๆตาดูก่อน
เก็บดอกไม้
เดี๋ยวไปถึงดอกไม้แล้วตาจะเก็บให้ครับผม เบิ่งเขาเด้อเพื่อนๆเด้อ
ตาตุ้งตันเราไว้ว่าเลย
<laughs>
โดนตีฟ้า โดนฟาดเลย
ครับไปเบิ่งเขาเนาะเพื่อนๆเนาะ
เก็บดอกไม้ให้หน่อย
วัว ดูต้นข้าวนะครับเนาะเบิ่งวิวต้นข้าวข้างทาง
ตาจงจัน
ครับ
นี่คืออะไรนี่ข้างบนขาวขาว
นุ่นบักนุ่น
บังนูน
ครับ ทางเมื่อบานเนาะ พี่กรณ์
พี่กรณ์
ขอดอกไม้เก็บดอกไม้ให้น้องหน่อยพี่กรณ์ สัก 2-3 ดอกเร็ว
นี่
3 ดอกครับผม
หนึ่งสองสามสี่
นี่ดอกสวยๆเลยนี่มาเก็บข้างนอกเลยลูก
นี่นี่นี่
ดอกไม้ก็สวยเนาะข้างทางเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาสี่ดอกคนนะเอาสี่ดอกคนนะ
นี่ดอกไม้ ไอ้ตัวนี้เหรอ
เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ หนึ่ง
นั่นดิ
และสอง และสาม
แต่สาม
และสี่
ขอบคุณครับก่อน
นี่นี่
ขอบคุณครับก่อนเดี๋ยวพี่เอาให้อีกหนึ่งดอก
ขอบคุณครับ
พี่กรณ์
พี่กรณ์
จับเอาดีๆเร็วๆฝากเอาที่ละให้อายเก็บให้ไหม จับเอา อีกดอกหนึ่งครับ
ดอกนี้
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่กรณ์
พี่กรณ์
เป็นคอดอกไม้
นี่นี่อันหนึ่ง
พอแล้วมาพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันหนึ่งนี่
ฮะ เอาสีแดงเหรอ
สีชมพู
น้องอีกนะครับ ให้น้องอีกดอกหนึ่งอ่ะดอกสีชมพูนั่น
สีแดงก็ได้
เดี๋ยวยังกับข้าวแรง วันนั้นเรามันแสบ น้อยๆนั่นเราปิ้งเลย
ตกลง ไม่เอาหรอก ตีตีตี
เอาเส้นแซบเด้อเส้นแซบเด้อ
ตีตีตี เต็งตึง
เออ
ตึง ตืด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 
คือบ่ขึ้นนะตอนนี้มันคือเป็นหยังคือบ่งอๆแง่ๆขึ้นไปจังซี่ เออจังซี่ยังไข่นี่ ตัวเนาะหำ
หอมชื่นใจเลย
หอมชื่นใจเลยยังวะน่ะตัวมันจังแม่นโอ้ย มันจะไปเห็นเบิด นี่นะครับ ชีวิตของลูกอีสานเนาะเพื่อนๆเนาะ ลูกอีสานบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ให้เบิ่งเขางามๆพูนครับเขางามแห้ง หลีกรถก่อน เขาข้างขัวนี่งามครับ งามอีหลี
ไอ้อะไรนี่
เออ
อะไรนี่ทางบน
ไม่รู้ไม่รู้
น้อยนา ไม่ใช่
สีดาหมากฝรั่ง
ชีดาหมักฝรั่ง
ครับนี่แหละครับวิวข้างทางเนาะครับเนาะ วิวข้างทางเพื่อนๆแรงไม่ได้ครับตาถ่ายหนังอยู่
ไปแรงเลยไปแรงเลย ว้าว อ้าวทำไม
ไปแรงไม่ได้เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวค่อยไปแรง
ล่ะ
ให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อนอย่าคมแห้งนะเจ้าตาหนักอย่าคมแห้งไรเออ
อ้าว ก็บอกแล้ว ให้กลับบ้าน กลับบ้านเลย
งามพี่น้องงามเขานี่โอ้
กลับบ้านเลยไม่ต้องถ่ายคลิปหรอก
สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับนี่
ก็บอกแล้วยายรอนบอกว่าให้กลับบ้าน
งามแห้ง
ห่วย เดี๋ยวจะโดนฝ่ามือคู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะโดนฟาดเลย อะไรนี่นี่ ทางบน อะไรนี่ทางบน
ต้นงิ้วต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว
นี่แหละครับวิวทงหน้าเนาะครับเนาะ
ก็ต้นงิ้วก็ต้นงิ้ว
วิวทงหน้าครับเพื่อนๆ
ต้นงิ้วก็ต้นงิ้ว
กลับบ้านบ้านนี้ครับผม กลับบ้านได้แล้วค่ำแล้วพาชิโน่กลับ
นะ
ไปเฮือนก่อนครับบ้าน กลับบ้านก่อน
นี่ไงบ้านเรา ควัน อะไรนี่ขาวๆมีแต่อะไร มีแต่ควัน
ได้หยังกับข้าวแลง บ่ ใครอยู่มีปลาดุกสา รถทางหลังเด้อล่ะ รถทางหลัง
สัญญายังไง สัญญาห้ามไป สัญญากันห้ามไป เด้อ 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 ถอย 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 วาย มาเอา อัดแอวมาหมด อยากเล็กหน่อยอยู่บ่ อยากเล็กหน่อยอยู่บ่
นะครับ มาก็สิฮอดเฮือนทองจันทร์แล้วเนาะครับเนาะ มาใกล้จะถึงบ้านทองจันทร์แล้ว ข้างบ้านทองจันทร์ก็มีแนวกินบ่อึดบ่อยากเลยเพื่อนๆ หลังจากสิพาไปเบิ่งทุ่งนาแล้วก็สิพามาเบิ่งข้างเฮือนเนาะครับเนาะ ครับ พามาเบิ่งข้างเฮือนครับผม นี่คือตะไคร้เนาะครับเนาะ นี่ที่ครับ อ้อมเฮือนเลยนะครับนี่ ตะไคร้ปลูกไว้กินเองเนาะครับเนาะ บ่ได้ซื้อได้ขอ บ่ได้ไปหาไผครับนี่ ไม่ได้ไปหาขอใคร เราปลูกกินเองนะครับเนาะ โอเค มาฮอดเฮือน
ไม่มีดอกไม้
ทองจันทร์ล่ะครับผม
ดอกไม้
จะถึงบ้านทองจันทร์แล้วเนาะครับเนาะ เข้าบ้านทองจันทร์แล้วเด้อเพื่อนๆ เด้อ
แม่ปวดท้องปากถึงแล้ว
เพื่อนๆ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับเด้อ กดติดตามกดซับสไครบ์ผมนำครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไป
โอ้ โอ้
ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วครับเนาะ
โอ้
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้